ใบมะกรูดผักไทยๆที่มากด้วยคุณค่า หลายคนจึงดีใจเมื่อได้รับแชร์ว่า ข่าวดีคนเป็นโรคความดันสูง ใบมะกรูดต้มน้ำหนึ่งแก้ว ดื่มเช้าเย็นสามวัน ความดันลดไม่ต้องกินยาตลอดชีวิต หืม ชัวร์เหรอ เรื่องนี้ถ้าจริงก็มีประโยชน์และควรรีบบอกกัน แต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ครับ ไม่เช่นนั้นอาจจะเป็นเหมือนคุณพี่ท่านนี้
สวัสดีครับ ท่านผู้ดำเนินรายการชัวร์ก่อนแชร์ ทางช่องเก้าอสมท ผมมีเรื่องที่จะร้องเรียน
อดีตผู้สื่อข่าวอาวุโสของ เอ็น เอช เค และ เอเชียวีคท่านนี้ร้องเรียนมาที่ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์ หลังทำตามสูตรที่แชร์จากบัญชีไลน์เกี่ยวกับสาระและสุขภาพ ที่บอกว่าให้ดื่มชาใบมะกรูดเพื่อลดความดัน
แต่ผลมันกลับตรงกันข้ามครับ ผมเกิดอาการปวดหัวอย่างรุนแรง อาเจียนและท้องเสียอย่างรุนแรง ผมจึงเกิดความสงสัยว่าบัญชีไลน์แท้ที่จริงแล้วมีแพทย์ที่รู้เรื่องเกี่ยวกับข้อมูลที่เขาส่งออกมาหรือไม่
ตกลงว่าชาใบมะกรูดลดความดันได้จริงไหม ผมจึงเดินทางไปสอบถามอาจารย์ด้านโภชนวิทยาครับ
ยังไม่มีข้อมูลที่ยืนยันว่าใบมะกรูดช่วยลดความดันได้เลยไม่งั้นหมอไม่ต้องให้ยาแผนปัจจุบันแล้วก็คือจ่ายใบมะกรูดไปเลยอย่างเดียว <laughs> แต่เรากินใบมะกรูดในลักษณะของต่อต้านอนุมูลอิสระนี่สามารถรับประทานได้ในยำในต้มยำในพวกนี้ครับ
ตามปกติใบมะกรูดก็มีคุณค่าไม่น้อย แต่ในฐานข้อมูลสมุนไพรไม่พบสรรพคุณเรื่องลดความดัน รวมทั้งในเว็บอย่างหมอชาวบ้านก็ไม่เคยแนะนำให้ใช้ใบมะกรูดครับและที่สำคัญหากบริโภคมากและเข้มข้นแบบสูตรที่แชร์กันนี้ ก็อาจจะเกิดปัญหาได้อย่างที่คุณชาติสิริเล่ามา
ก็อาจจะเป็นไปได้ครับผม เพราะว่าแต่ละคนก็ตอบสนองต่างกัน เพราะปกติเรากินนิดเดียวใช่ไหมครับ ถ้ากินในปริมาณเยอะเนี่ยก็อาจจะมีผลต่อระบบทางเดินอาหาร ก็อาจจะคลื่นไส้อาเจียน จริงๆแล้วใบมะกรูดมีสารอาหารนะครับ พวกวิตามินซี แล้วก็สารที่ไม่ใช่สารอาหาร เราเรียกว่าสารพฤกษเคมี โดยเฉพาะฟลาโวนอยด์มีประโยชน์ในการต้านอนุมูลอิสระ แต่สารพวกนี้ร่างกายของเราเนี่ยก็จะไม่ได้ดูดซึมแล้วก็เอาไปใช้ประโยชน์ได้เต็มที่ ตับก็ต้องทำงานหนักในการกำจัดสารบางตัวที่มันอาจจะมีความเป็นพิษเวลาเรารับประทานเยอะไตก็ต้องทำงานหนักนะแล้วเนี่ยต้องใช้วิจารณญาณแล้วก็ศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนที่จะรับประทาน
จริงๆแล้วการลดความดันนั้นเรียบง่ายกว่าที่แชร์กันนะครับ
ลดความดันแน่นอนอย่างแรกเลยต้องลดละเลี่ยงอาหารเค็มจัดเกลือวันหนึ่งไม่เกินหนึ่งช้อนชาหรือน้ำปลาไม่ควรเกินหนึ่งช้อนโต๊ะเลี่ยงอาหารแปรรูปทั้งหลายแหล่พวกเครื่องปรุงรสทั้งหลายแหล่พืชผักสมุนไพรก็มีพวกสารแอนโทไซยานินที่พบมากในพวกกระเจี๊ยบในอัญชันก็จะมีสารออกฤทธิ์สำคัญที่สามารถที่จะช่วยควบคุมความดันโลหิตได้นะครับแล้วก็ใบบัวบกแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็จะต้องดูแลสุขภาพโดยองค์รวมแล้วก็ต้องออกกำลังกายร่วมๆกันไม่ใช่ว่าเฮ้ยตัวใดตัวหนึ่งแล้วจะโอ้โหดีมากเลย
สรุปแล้วเรื่องชาใบมะกรูดลดความดันนี่เป็นอย่างไรครับ
เรื่องนี้ไม่จริงครับผมไม่ควรแชร์ครับ
ผมพิสูจน์แล้วนะครับว่าสูตรนี้มั่วและเป็นอันตรายต่อสุขภาพอย่าแชร์นะครับ
เห็นไหมครับว่าหากลองศึกษากันสักนิด หลายโรคมีวิธีรักษาได้ง่ายและได้ผลยิ่งกว่าที่แชร์กันครับ